ยูโรตอบแล้วหมดสัญญาช่อง 7 หรือไม่หลังจากโผล่เล่นซีรีส์ค่าย Be On Cloud เรียกว่าอีกหนึ่งโปรเจกต์ของหนุ่มยูโรยศวรรธน์ที่แฟนๆเซอร์ไพรส์หนักมาก หลังจากพระเอกยูโรยศวรรธน์พระเอกของทางช่อง 7 โผล่เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์ฟอร์มยักษ์ชายค่าย Be On Cloud ที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว นักแสดงดังร่วมงานคับคั่ง และที่เซอร์ไพรส์ทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนัก ก็คงจะเป็นพระเอกหล่อยูโรยศวรรธน์จากช่อง 7 โผล่ค่ายดังทำหลายคนต่างสงสัยเรื่องสัญญาทางช่องทันที ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้บอก ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาร่วมเล่น ตื่นเต้นมากเพราะเป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆ อีกอย่างเรื่องของยุคสมัยในเรื่องด้วย เราเกิดไม่ทันก็ต้องทำ research เยอะ ในเรื่องผมรับบทบาทเป็นนักข่าวถามว่าเป็นนักข่าวที่ดีหรือไม่ดี ขอให้ดูจากหนวดที่ไว้เลยครับ แล้วก็หัวเราะ ด้วยความที่มีอุดมการณ์จากตัวละครของผม แล้วในเรื่องของการเมือง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากด้วย เพราะว่าสมัยนั้นอาจจะโดนในเรื่องปิดปาก เลยจะลำบากสำหรับการทำการบ้านเหมือนกัน หลายคนสงสัยว่าหมดสัญญาช่อง 7 แล้วหรอ ผมยังมีสัญญากับทางช่อง 7 อยู่เหมือนเดิมครับ ส่วนโปรเจกต์นี้คือทางช่อง 7 คุยกับทาง Be On Cloud ว่าสามารถเอานักแสดงของช่องไป cast ได้ไหม ผมเลยได้มีโอกาสไป cast แต่ต้องยอมรับว่าไปมา2รอบ รอบแรกอาจจะยังไม่ตรงตามที่ผู้กำกับอยากได้ แต่เขาก็ให้โอกาสลองไป cast อีกรอบนึง ผมก็ทำการบ้านหนักมากๆ จนได้รับเลือกให้เล่นบทนี้ครับ เรียกว่าบทดังกล่าวของยูโรยศวรรธน์ค่ะทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนักมาก ตื่นเต้นกับบทบาทของยูโรที่จะได้เล่นในซีรีส์ชาย หลังจากที่เจ้าตัวโผล่ร่วมงานกับทางค่าย Be On Cloud นั่นเองค่ะ ฝากรอติดตามบทบาทของยูโรยศวรรธน์กันได้เลยค่ะ กับซีรีส์ชาย